สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่อง YouTube ของส้มโอทุกท่านเลย ใครที่กำลังตามหาตัวรถ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซลแท้ ตัวม่วงใหญ่นะคะ ตัวรถเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ย้ำว่าไมล์หลักหมื่นเป็นตัวรถตู้หน่วยงานปลดระวาง รับประกันตัวรถค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำที่สำคัญนะคะ ไมล์แท้เดิม ตัวรถนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ย้อนหลังได้ทุกคันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยสำหรับวันนี้นะคะ อยู่กับเจ้า โตโยต้า Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซลแท้เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับนะคะ ตัวรถที่แนะนำจะเป็นตัวทะเบียนฮอนกฮูกสสันฐาน หนึ่งศูนย์สี่เก้า คันนี้นะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กับอีก หกร้อย กิโลเท่านั้นค่ะ ย้ำว่า เจ็ดหมื่น กับอีก หกร้อย กิโล ราคาตั้งขายเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถไมล์น้อย คันด้านข้างนะคะฮอนกฮูกสบริสีเก้าศูนย์เจ็ดสาม ได้มีการรีวิวไปที่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พามาดูตัวรถไม่ต้องพูดเยอะค่ะ รถรับประกันว่าสวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ให้ดูชัดๆเลยตอนนี้สตาร์ทเครื่องติดอยู่ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กับอีก หกร้อย กิโล รับประกันค่ะ ตัวรถไมล์แท้เดิม ที่สำคัญนะคะ เช็คประวัติได้ และตัวรถนะคะ เดิมๆเข้ามาเนี่ย ไม่มีในส่วนของตัวรายละเอียดการโดนชนหนัก หรือว่ามีในส่วนของตัวการโดนเฉี่ยวชน อาจจะมีในส่วนของตัวรอยการใช้งานบ้างนะคะ มีรอยเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าตัวรถได้มีการเก็บรายละเอียดนะคะ สันคมต่างๆนะคะ ได้มีการนะคะ เอาตัวรถนะคะ ไปเก็บงานมาเป็นที่เรียบร้อย ตัวรถนะคะ เหลือรอการปรับสภาพเพิ่มเติมนะคะ ส่วนในส่วนของรายละเอียดเนี่ย ภายในนะคะ จะเป็นตัวเบาะเดิม หลังคาเดิมนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวพื้นเนี่ย ได้มีการปูพื้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รายละเอียดตัวเบาะเป็นเบาะสี่แถวทรงเดิมเบาะผ้าแบบนี้เลย วันนี้นะคะ ส้มโอจะไม่ได้พูดในส่วนของตัวรายละเอียดเยอะ แต่จะมาดูนะคะว่าตัวรถที่เข้ามาใหม่ไมล์น้อยไม่พอ ก็มีในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ ที่จะให้ลูกค้าของธอร์ออโต้นะวันนี้นะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ต้องมีการเก็บในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ อันนี้ให้ดูชัดๆเลย ต้องใส่ในส่วนของตัวคิ้วหลังนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะมีการถอดออกเนื่องจากมีในส่วนของตัวการชำรุดนั่นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นกับอีกหกร้อยกิโลเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าไมล์น้อยสุดๆ สนใจคันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปกตินะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นเนี่ย ถ้าเป็นทั่วไปจะขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสน เกือบชน แปดแสน ต้นเลยนะคะ แต่ของส้มโอเนี่ยขาย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะคะ ไม่พอตัวรถนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เพิ่มเติมค่ะลูกค้า เดี๋ยวส้มโอนะคะทำ teaser ขึ้นให้นะคะ เพิ่มเติมราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ทำในส่วนของตัวเบาะ วี ไอ พี นะคะ ทรงสี่แถวนะคะ เป็นตัวเบาะปั้น วี ไอ พี ให้เลยนะคะ เลือกสีได้ และที่สำคัญได้ทั้งในส่วนของตัวนะคะ ตัวฝั่งคนขับข้างๆคนขับ และตัวเบาะนะคะ ฉุกเฉินให้นะคะ ทำให้เรียบร้อยเป็นตัวเบาะปั้นทรง วี ไอ พี จบที่ราคา เจ็ แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มเติมค่ะ ติดจอ Android จอกลางให้ด้วย เดี๋ยวทำ teaser ขึ้นให้นะคะ ตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ จบที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ทำเบาะให้เป็นตัวเบาะปั้น วี ไอ พี นะคะ และที่สำคัญได้จอกลางด้วยนะคะ เป็นจอ Android สนใจนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดได้เลย หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์นี้แอดไลน์ได้ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ กรณีออกรถนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ กรณีนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพ ตัวรถนะคะ อยู่กรุงเทพก็จริง แต่ว่าไฟแนนซ์เรามีบริการถึงหน้าบ้านเลย กรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ กรณีเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ตัวรถนะคะ เน้นว่ารถสวยโครงสร้างเดิม ไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง standard ไมล์เจ็ดหมื่นราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ภายในเดิมนะคะ และที่สำคัญลูกค้าถ้าราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปกติจะได้ในส่วนของตัวรถเดิม แต่ส้มโอให้ในส่วนของตัวเบาะแต่ง วี ไอ พี ด้วย ได้จอด้วยนะคะ ล้อเป็นล้อกระทะนะคะ ตัวฝาครอบเนี่ยเปลี่ยนให้ทุกคันนะคะ มีรอยเมื่อไหร่เปลี่ยนให้เลย สนใจสามารถติดต่อส้มโอเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง เบอร์อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงที่ธอร์ออโต้นะคะ แอดไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวส้มโอส่ง location ให้ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะ ธอร์ออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ